ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงไม่มีสิทธิ์เลือกต้องรวยเดี๋ยวนี้ต้องเฮงเดี๋ยวนี้อนุญาต นะครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นหมอซันขอแนะนำก่อน เอาให้ท่านพบไพลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศนะครับผม250บาทส่งฟรีนะครับผมนะครับเหรียญเก่านะพระผงเก่านะจ๊ะวัดบวรนะจ๊ะ นะครับผมนะพบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารนะครับผม250บาทส่งฟรีครับมารยังสะดุ้งนะครับผมท่านเคยได้ยินไหมพระปางสะดุ้งมารนะครับรู้จักกันอยู่แล้วนะจ๊ะ นะครับผมมารยังสะดุ้งให้พบติดตัวไว้นะครับ250บาทด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้เป็นยังไงไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะตกตำแหน่งไพ่ควีนนะครับไพ่ควีนมงบอกถึงว่าโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาไม่มีสิทธิ์เลือกในบุญกุศลวาสนาท่านจะได้รับแต่ได้รับเป็นรองลงมาจากคิง แล้วผมตกตำแหน่งไพ่คิงใหญ่สุดใช่ไหมหรือไม่ครับเพราะฉะนั้นควีนเกิดขึ้นไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นักโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้จัดหนักจัดเต็มจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเพราะฉะนั้นให้ท่านตั้งมั่น เอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่างในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆมันมีนะผมมีเข้ามาประเดประดังนะผมให้ท่านสับสนงงงวยนะปัญหาต่างๆที่ใครบางคนกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดัง สิ่งนี้จะย้อนกลับไป นะผมถ้าท่านเจอปัญหาต่างๆหมอซันแนะนำให้ท่านพบพระปางนาคปก ปางนาคปกนะผมก็เรียกป้องกันกันแก้เรื่องราวอาถรรพ์พญานาค นะผมถ้าเจอเรื่องราวร้ายๆพระนิรันตราย ครับผมป้องกันเรื่องราวร้ายถ้าท่านไม่ต้องไปสู้ก็โปะมือกับคนเยอะๆอันตรายแล้วก็ใส่พระนิรันตรายก่อน นะครับตำรวจทหารเขาใช้กันนะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสองเหรียญย้อนเองเอาคืนไป ครับผมกลั่นแกล้งกันดีนะ ทุกสิ่งทุกอย่างครับผมกลั่นแกล้งมาเราก็อยู่เป็นนะไม่ได้ด้วยเล่ห์ใช้เวทมนต์คาถาครับครูบาอาจารย์มอบให้เราก็พกติดตัวไว้เลยใส่ติดตัวใส่ไว้ตลอดเวลา ครับผมในเมื่อโชคชะตาบุญกุศลวาสนาต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าตกตำแหน่งแฮงแมนรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินท่านต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคดวงชะตานี้ตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่น ปัญหาต่างๆรู้สึกฮึกเหิมมากๆนะครับผมถ้าท่านรู้สึกฮึกเหิมรู้สึกมีพละพลังมากเกินไปหมอซันแนะนำให้ท่านพบพระผงอย่างเช่นพระปิดตาพระปางสมาธิปางสะดุ้งมารก็ได้นะแต่เป็นพระผง ครับผมด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นะครับผมก็จะทำให้ท่านจิตใจอ่อนโยนขึ้นเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งในตำราครูบาอาจารย์ว่าไว้ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวตกตำแหน่งดวงโจรนั่นเอง ผมใครบางคนจะมายืมเงินแล้วไม่คืนไม่ให้เว้ย <laughs> ไม่ให้เว้ย เพราะว่ามันตกตำแหน่งดวงโจรมันต้องดูตำแหน่งของท่านถ้าให้ยืมแล้วเฮ้ยได้คืนช่วยดีไหมนะอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันตกตำแหน่งดวงโจร ครับผมช่วงชะตามันก็ต้องระวังเป็นพิเศษ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนามีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวครับปักลงมา3ทีครับจะตีความหมายก็คือรักสามเศร้านั่นเอง สามทีเจ็บปวดโรดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาไม่นานไม่ช้าขอเซตทรงผมนิดหนึ่งปิดหัวล้านก่อน <laughs> เมื่อหัวสั้นทำไมมันหัวมันขึ้นไปเรื่อยๆวะ ต้องปิดนิดนึงก่อน <laughs> มีนิดนึงปิดก่อน แล้วผมต้องไปปลูกแล้วเนี่ย <laughs> ชักจะไม่ไหวแล้ว ผมมันขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นหลักล้านพันล้านแล้วแสนล้านจักรวาลหมอซันจะรวยแสนล้านจักรวาล เพราะฉะนั้น The World ดูกันต่อดูกันต่อ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาส่งมอบดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มพระราชาถือดาบตั้งมั่นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาก็เข้ามาสิครับผมกลัวคุณไหมล่ะครับ กลัวไหมล่ะครับ <laughs> กลัวไหมครับไม่กลัวใช่ไหมไม่กลัวก็จัดไป ครับด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาตกตำแหน่งในดวงชะตานี้ให้ท่านออกเดินทาง คุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนา ต้องมีบุญนะไม่ใช่ห้าวหาญแต่ไม่มีบุญไม่มีบุญจะไปห้าวกับเขา โอ้โหเขายิ่งใหญ่เกรียงไกรอันนี้ดวงเล็กนิดเดียวจะไปสู้กับเขามีบุญว่าไม่เคยทำบุญ โน่นไปทำบุญก่อน ธรรมทานวิหารทานสังฆทาน เป็นปัจจัยให้เจริญรุ่งเรืองไม่มีบุญจะไปห้าวทำท่าใหญ่โต โดนเขาสะกิดทีเดียวก็ล่วงแล้ว เราไม่มีบุญไปทำอะไรกับเขาได้ นะผมเดี๋ยวให้ประเพณบังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่ง The Magic เชียวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเห็นไหมต้องตกตำแหน่งเทวดา